สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็เจอกับ ผมอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสดีนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดต ลูกไก่อยู่ด้านหลังนะครับที่เลี้ยงไว้นะครับเพื่อนๆว่าเขาจะ มีพัฒนาการและเจริญเติบโตยังไงแล้วนะครับเพื่อนๆว่าเขาจะโตขึ้นหรือเปล่านะครับเพื่อนๆวันนี้ก็พอมีเวลานะครับเพื่อนๆก็จะ ชวนเพื่อนๆไปอัปเดต สภาพลูกไก่กันนะครับเนื่องจากช่วงนี้ก็ฝนตกชุกนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น สัตว์ชนิดไหนก็อยู่ลำบากนะครับหน้าฝนรวมถึงไก่ที่เราเลี้ยงนะครับสำหรับไก่เล็กที่จะมาอัปเดตในวันนี้นะครับก็อายุ เข้า2 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเข้าไปดูนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ รูปร่างหน้าตาเขาจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนแล้วก็มีอาหารอัปเดตเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อ เป็นแนวทางเป็นความรู้แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับที่สนใจในการเลี้ยงไก่นะครับ รวมถึงการเลี้ยงสัตว์ปีกอื่นๆนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปอัปเดต ลูกไก่ที่ เลี้ยงไว้นะครับว่าเขาจะโตขึ้นขนาดไหนแล้วนะครับวันนี้ก็มีอาหารสุดพิเศษนะครับ นี่ครับ อาหารสูตรพิเศษวันนี้ก็จะเป็นหัวอาหาร สูตรพิเศษนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าเป็นหัวอาหารสูตรไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา ไปให้เขากิน เดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะครับ โอ้ ก็ตอนนี้ก็อยู่รวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น แม่ไก่พ่อไก่แล้วก็ลูกไก่นะครับเพื่อน พ่อไก่เขาจะดุหน่อยนะ เขาจะดุนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ นำอาหารไปให้เขานะครับเพื่อน นี่ครับ ให้อาหาร โอ้โห ตอนนี้ก็ แย่งกันสนุกเลย โอ้นะ เดี๋ยวก็จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังด้วยนะครับว่า ตอนนี้ลูกไก่เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ลูกไก่ก็ อายุครบ2 เดือนแล้วนะครับเพื่อนเนี่ย อายุครบ2 เดือนแล้วนะครับเพื่อนเนี่ย ส่วนพัฒนาการของเขาก็แข็งแรงดีนะครับเพื่อนๆเนี่ยแต่ละตัวเขาก็แข็งแรงดีนะ เดี๋ยวก็จะให้ชม ใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเล่าสู่เพื่อนๆฟังนิดนึงนะครับถึงอุปสรรคที่ผ่านมาในระยะเวลา2 เดือนนี้นะ ที่เลี้ยงเข้ามาระยะ2 เดือนนะครับเพื่อนก็ ส่วนหนึ่งนะครับลูกไก่ของเราเจอฝนนะครับเพื่อนอันนี้เป็นหน้าฝนเราก็ต้องทำใจนะครับว่าเขาเจอฝนนะครับมานะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ ด้วย พอหน้าฝนแล้วยุงจะเยอะนะครับเพื่อนเนี่ย อันนี้ก็ ให้ กินทั้งพ่อไก่แม่ไก่รวมด้วยนะครับ ก็คือ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงสำคัญนะ สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่ม เขาเรียกว่าตีหย่าแม่แล้วนะครับ ก็คือเขาจะกวนกันแล้วก็เขาก็จะหย่าแม่เขาแล้วนะเพื่อน อันนี้ดูสภาพพ่อไก่นะสมบูรณ์ แม่ไก่ก็สมบูรณ์มากนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับ มา พูดเรื่องลูกไก่กันต่อนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับมีทั้งหมด8ตัว แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือ7ตัวแล้วนะครับ เนื่องจากตายตอนเล็กๆ1ตัวนะครับ นี่ครับมีตัวผู้ เท่าที่ดูนะตัวผู้ก็จะเป็นส่วนมากแล้วเนี่ยน่าจะ4ตัวนะตัวผู้นะครับเพื่อน ส่วนตัวเมีย น่าจะ2ตัวนะครับก็ ถือว่าโชคดีนะครับนี่ก็มีร่องรอยการกวนกันบ้างนะอันนี้ครับ การดูแลในช่วงนี้นะครับสำคัญก็คือตรงตอนที่ เขาจะหย่าแม่นะครับตอนนี้นะก็ยัง กังวลเรื่อง สภาพอากาศนะครับที่ฝนเยอะนะ ฝนเยอะ มันก็เลยทำให้ ไก่ของเราลูกไก่ของเรานั้นได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับก็คือถ้าหย่าแม่ตอนนี้นะเขาอาจจะจิกหรือว่ากวนกันนะครับหรือว่าต่อสู้กันในช่วงเวลานี้นะครับก็อาจจะเหงาไปนะครับ ก็อาจจะส่งผลกับพัฒนาการของลูกไก่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับเพื่อนเนี่ย ตัวมีหงอนแจ้บ้างนะครับเนี่ย ตัวนั้นนะครับสวยนะ สวยงามนะตัวหงอนแจ้นะ ขาดำเลยนะ ขานิลนะ ผมให้ชอบเรียกว่าเป็นสีนิลนะ นี่พ่อไก่นะครับอันนี้ก็ มาอัปเดตพัฒนาการลูกไก่นะครับรวมถึงอุปสรรคปัญหานะ อันนี้ก็ผมก็ทำ ไม่มากก็เลยดูแลได้ทั่วถึงนะครับเพื่อนๆสภาพลูกไก่ก็เลยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับดูครับแต่ละตัวอ้วนตับเลยนะครับ ส่วน ที่ค้างเพื่อนๆนะครับตั้งแต่ต้นคลิปว่าเอ๊ะ หัวอาหารที่ใช้เนี่ยหัวอาหารที่ใช้เลี้ยงไก่เนี่ยเป็นหัวอาหารแบบไหนนะครับนี่ก็จะมาเฉลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวก็ถือว่าการเฉลยเลยนะ นี่ครับก็ เจ้าดาราพยัคฆ์ก็ชอบมากวน ชอบมาจิกกวนนะ ตอนนี้ผมใช้หัวอาหาร หมูนมนะครับเพื่อนๆหมูนมคำว่าหมูนมก็คือหัวอาหารหมูนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยหมูนมเนี่ย หัวอาหารหมูนมนะหมูนม จำเบอร์ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปค้นเบอร์มาให้เพื่อนๆนะ แล้วก็จะให้เขาในช่วงเนี่ย เขาจะ speed โครงสร้างเขานะมาเต็มเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยแป๊บเดียวนะ นี่ครับจาก1เดือนเป็น2เดือนเนี่ยก็คือให้ได้แล้วนะครับเพื่อนเนี่ยแล้วก็จะเข้า3เดือนเนี่ยก็คือว่า ยาแม่พอดีนะครับติดกิ๊บปีกแล้วก็ปล่อยสวนนะพอดีเลยนะครับเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะตัวดำๆเนี่ยจะเป็นตัวเมียนะตัวเล็กนะตัวนี้ก็ตัวเมียนะ2ตัวตัวเมียแน่นอนแล้วส่วนตัวผู้นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะเพื่อนเนี่ยตัวผู้2 3 4ตัวผู้4น่าจะต้อง5ตัวกับตัวนี้นะตัวนี้ตัวผู้เล็กกับเพื่อนนะ แต่น่าจะเป็นตัวผู้ดูจากโครงแล้วตัวนี้ก็ตัวผู้แน่นอนเนี่ย น่าจะเมีย3ผู้4นะเพื่อนนะ ครับ หัวอาหารหมูนมนะหัวอาหารหมูนมนะครับเพื่อนไปหามาให้ไก่ที่เพื่อนๆรัก ได้กินนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้โครงสร้างแบบนี้นะครับนี่ครับโครงสร้างที่สวยๆแบบนี้นะ โครงสร้างสวยๆแล้วก็สุขภาพไก่ที่แข็งแรงแบบนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะมาเล่าต่อนะครับในวันหลังนะว่าผมใช้น้ำ วิตามินผสมอะไรบ้างนะเพื่อที่จะให้แม่ไก่และลูกไก่รวมถึงพ่อไก่เราสุขภาพดีนะครับ เพื่อเป็นคำแนะนำเคล็ดลับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ทราบแล้วก็ มาแนะนำต่อนะครับส่วน ท่านใดที่ยังไม่ทราบก็ลองทดลองไปใช้นะครับแม่นี้ก็กำลังจะไข่นะครับเพื่อนก๊อกๆแล้วเดี๋ยวผมต้องลองรังเดี๋ยวจะพาลองรังไข่นะว่าจะใช้เทคนิคอะไรในการลองรังนะเป็นเทคนิคพื้นฐานทั่วๆไปนะธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่า รับรองได้ผลดีเหมือน ชุดๆแรกๆแน่นอนนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เห็นว่าคลิปที่ผมทำนั้นมีประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจส่วน เพื่อนๆท่านไหนที่เก่งแล้วเลี้ยงเก่งแล้วก็มาแนะนำใต้คอมเมนต์นะครับว่า มีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับในการดูแล จัดการกับลูกไก่ของเรานะครับสำหรับวันนี้มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับผมเองประเสริฐก็ ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับอันนี้ก็ ลาไปด้วย ไก่สวยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเดี๋ยวจับไปดูหนึ่งตัว นี่นะโอ้โหดูเต็มมือผมเลยนะ ตัวนี้ไก่2 เดือนนะมันเหมือนดูโครงเขา ตัวนี้ตัวรักเลยนะ ชอบมากนะตัวนี้ รักเลยรักมากนะดูเลยแววตาเขานะเพื่อน โอ้ชอบมากครับคอกนี้นะครับดาราพยัคฆ์ ผสมกับหลานพยัคฆ์น้อยนะครับนี่ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ นี่ครับช่องของเราก็มีหลากหลาย playlist นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องไก่ก็ไปดูที่ playlist เรื่องไก่นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจไม่สนใจเรื่องไก่ก็ ไปรับชม playlist ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการใช้ชีวิตหาอยู่หากินก็มีนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ